นี่ผมกำลังจะเดินทางไปที่ ชิคาโก
Hi.
How are you?
Good.
This is Ray.
It's cold today.
Fucking cold, man. เดี๋ยวกำลังจะไปรับสองคน Brazilian ที่มหาลัย หวังว่าคงจะไม่มืดเกินไปแต่หน้าผมมืดมาก อยู่ที่มหาลัยเพื่อนผมสองคนนั้นเขาพักอยู่หอในตรงนี้ มหาลัยตอนนี้ก็เงียบเหงามาก ไม่มีใคร เห็นไหม ไม่มีใครเลย โอเค ผมเล่าแผนวันนี้ให้ฟังก่อนดีกว่า วันนี้ผมจะไปที่ชิคาโก ถ้าไปชิคาโกเราจะไปที่ไหนถูกไหมครับ ก็จะเข้าไปที่ชิคาโก แผนวันแรกตอนแรกคิดว่าจะไปที่Lincoln Park Zoo ก่อน เพราะว่าเคยจะไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่มีที่จอด วันนี้ก็เลยจะลองไปอีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วที่ชิคาโกวันนี้มันมีอีเวนต์หรือว่าปาร์ตี้เยอะมากเลยนะ ต้องซื้อตั๋วประมาณ 80 ขึ้น 100 140 150 VIP อีกเรื่องหนึ่ง ก็เลยไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันแพงไปหน่อย จริงๆมันก็ไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่ามันแก่แล้วอะครับผม ก็เลยไปดูพลุอย่างเดียวพอแล้ว จริงๆจริงๆแล้วผมเคยไปดูพลุตอนนั้นอะไรวะ วัน Independence Day อะไรประมาณนั้นอะผมว่าเพื่อนผมคนนึงเขาเข้ามาเพราะว่าเขาพักข้างนอกจริงๆผมบอกว่าสองคนที่พักข้างใน มันไม่ถูก คนที่ชื่อเรย์เขาพักใกล้ๆหอผมคนที่ชื่ออีกอร์เดี๋ยวคงจะเห็นเขาพักที่หอนี้ แล้วก็มาริอานี่มาริอาน่าเอ้ยมาริอานี่เขาพักที่ ข้างนอกเขาเพิ่งขับรถเข้ามา ก็เลยมานัดเจอกันที่นี่ 19ฟาฟตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปชิคาโกขับรถอยู่มานี่ Igor right there and Ray. You have Chinese name, right?
Yeah.
What was your Chinese name?
My Chinese name is Lei Yuze.
Oh man, you know what?
Yeah.
That's too difficult. But Mariani and Igor, they're from Brazil.
Yeah.
Brazil. แล้วไงวะ
Brazil, baby.
มันหนาวมาก แล้วไม่พอลมแรงอีกต่างหาก ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Lincoln Park แล้วครั้งที่แล้วมาLincoln Park Zoo ครั้งที่แล้วมาหาที่จอดไม่ได้แต่ครั้งนี้หาที่จอดได้อยู่ตรงนั้นนั่นเองไอ้ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับ garden อะไรสักอย่าง ผมก็รู้อยู่นะว่ามันคืออะไร เฮ้ยหมายถึงว่าผมคิดออกอยู่ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวดู แต่ผมจะไม่ เข้าไปเพราะไปทางสู่ข้างหน้าดีกว่า คือแบบ มันหนาวมากหนาวเกินไปแล้วลมมันแรงมากด้วย ดูนี้ดิ ที่มันสวยมันสวยเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันหนาวมาก มันหนาวจนแบบ จนมันคนไม่มีคนไม่อยากจะมาเดินปากผมแข็งเลยเห็นไหมมีไอซ์อย่างนี้ด้วยดิ เฮ้ย There's Santa Claus over there เข้ามาตรงขายของ souvenir เพราะมันหนาวมาก ห้องพักก่อนลมมันแรง อยู่ที่ถ้าเกิดดูอยู่นะคงเดาไม่ออกนะครับว่ามันหนาวขนาดไหนแต่มันหนาวจริงนะ ข้างนอกมีอะไรน่าดูเยอะเลยแต่ว่า ไม่รู้จะเดินไปไหวหรือเปล่า เดี๋ยวดูนะ ดูข้างหลัง ยังหาสัตว์อยู่ แต่หาไม่เจอเลยสักตัว มันคงหนาวมากอะแล้วเขาคงเก็บมันไปไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง เขาจะบอกว่า Lincoln Park Lincoln Zoo เป็นฟรีนะครับ จอดรถใกล้ๆนี้ก็ฟรีเหมือนกัน หรือว่าจ่ายตังค์ผมไม่รู้ แต่ผมไม่ได้จ่ายแต่ว่ามันฟรีผมคิดว่ามันฟรี มีม้าหมุนตรงนี้ด้วย ด้านซ้ายมือ ข้างหน้าคืออะไรไม่รู้เป็นตึก ข้างหน้าเป็นตึก เดี๋ยวผมตามหาสัตว์ก่อน เจอแล้วว่ะ โอ้ มองหาอะไรอ่ะ Is this cold? He's not cold. เหมือนจะไม่มีอะไรว่ะเดี๋ยวผมคงอยู่เป็นตึกเป็นตึกอย่างงี้มั้ง เดี๋ยวต้องลองเดินเข้าไป นี่คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปนี่กันนะ Hey, how's it going? How's it going? Cold? Cold? I tell you, it's cold. COLDDD. Cold. <laughs> Oh, what is this?
Cute guy.
Hey.
Cute girl.
Hey. แล้วผมก็เจอ ว้าว โอ้ห่าน คือแบบ น้ำมันเป็นน้ำแข็ง แต่ก็ยังลงไปว่ายอยู่นะครับ ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย
Yuletide carols being sung by choir and folks dressed up like
โคตรหนาว ไม่มีอารมณ์ดูเลยอ่ะเพราะมันหนาวมาก มือผมนี่แบบ เจนหมดละ ตอนคืนมันคงจะสวยนะแต่ว่า ผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่า คนจะเดินกันหรือเปล่ามันโคตรหนาวเลย มันใหญ่เท่าคนเลยอ่ะ มันหันหลังอยู่เนี่ย ป้าไปแล้ว โคตรใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวมีคนไปดู ape เหรอเขาเรียกอะไรวะ African ape. This is crazy. ดูคนดูเยอะด้วย Crazy มากแล้วดูนี้อ่ะ That is crazy ไปแล้ว Just crazy. Look like him. Dead body.
It's not
That's your dead, dead body, man.
Still brain.
Look at that. Look at that. This is crazy. ทำให้อาหาร แต่เป็ดหายหมดแล้วเพราะว่าเป็ดแม่งตายหมดมันน้ำแข็งหมดละ ไม่ใช่ว่าก็ไม่ใช่นะ เขาคงเก็บเปรียบที่อื่นนั่นแหละเนาะดูชิคาโกนั้นเดี๋ยวจะไปดู Firework แถวนั้นแหละคืนนี้ ในหน้าหนาวแบบนี้นะครับหมายถึงว่าช่วง November ถึงช่วงเท่าไหร่ไม่รู้ผมอ่านด้วยเนี่ยที่ Lincoln Park Zoo จะปิดเร็วกว่าปกติ 4:30จะปิดแล้ว แต่ว่าประตูจริงๆมันปิดตอน5 โมง หนาวมากจนปากพูดไม่ชัด เปิดกี่โมงไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดพ้นหน้าหนาวนี้มันก็จะเปิดดึกกว่านี้ ตอนนี้มันก็จริงๆมัน5 โมงหน่อยๆแล้ว แต่ว่าก็ยังมีคนอยู่ข้างในนั้น แต่ว่ามันเริ่มไม่มีอะไรนะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไร ตอนแรกคิดว่า แต่นี่จะไป หา Mexican food กินแถวๆนี้เขาจะเดินไป แต่ว่า ตอนนี้ผมไม่คิดว่าเป็น ความคิดที่ดีถ้าเกิดจะต้องเดินเนี่ย เลย กลับขึ้นรถดีกว่า แล้วก็ มีไอเดียว่า กิน อย่างอื่นแทน ผมคิดว่าจะไปกิน Hotpot แทนนะ ผมขับไป Chinatown แล้วก็ ไปที่นู่น Did you call me?
Yeah, is the car here?
Yeah, I think so. I think so. It's over there. I think it's over there.
ใช่ตอนนี้ กำลังกับพี่รถ สามคน Look at that. How you guys?
I'm warm actually.
Hey man. Hey yo.
Huh?
You have to take care of your ears, really. Because it's so cold.
Yeah, look at that.
<laughs>
Look at that. So cold. Yeah, I need to buy that thing. สุดท้ายก็มาตายรัง ที่ Chinatown เหมือนเดิม เพราะว่าอยากกินมาก Hotpot อากาศมันหนาวจริงๆมันจอด rush อยู่ตรงนี้ นี่คือข้างหลัง ที่จอดรถซึ่ง Chinatown ก็อีกมีใหญ่เหมือนกันนะฝั่งนู้นก็มี แต่โอเค เดี๋ยวผมจะเดินไปหาร้านสักร้านหนึ่ง Tasty City ผมว่าจะเห็น เอ้ย Tasty City Hotpot ก็กำลังรอครับ แล้วก็เหมือนจะมาแล้วยังไม่มา เขาพูดอะไรไม่รู้ผมฟังไม่รู้เรื่องได้แต่รออย่างเดียว แล้วเพื่อนก็สั่งให้ หนาวเรื่องเดียวก็หนาว เรามาดูช่วงนี้ดู เห็นอีเม็ดนี้ไหม มันทำผมแสบ มันทำผมแสบมาก ผมมาดูว่าเรียกอะไรแต่มันทำผมแสบมาก คือผมเข้ามาที่ Navy Pier เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไม่ได้เข้าไปที่งานที่เขามีนะครับ เพราะงานรู้สึกว่างานกาล่าที่เขามีวันนี้ รู้สึกว่ามันจะ140กว่าบาท ถ้าเกิดจะเข้าไปก็เลยมา แถวนี้มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างแต่ก็มาเจอบาร์ที่หนึ่ง ซึ่ง15 บาท 15 บัคหมายถึงว่าแล้วก็ ฉลอง งานเขาดาวที่นี่ได้ด้วย เดี๋ยวให้ดูนะ แบบชิลๆนะ ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา นั้น แต่ก็คนก็เลยยังไม่เยอะเดี๋ยวผมให้ดูไปตอนนี้ดีกว่า 3ผ่านไปแล้ว แล้วก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็ได้หมวกนี้มาด้วย แต่ยังไม่ถึง New Year นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า ข้างหลัง ที่นิวยอร์กตอนนี้ที่เห็น New Year เรียบร้อย 2015 แต่ว่าที่นี่ตอนนี้มัน 11 11 อยู่ รออีกชั่วโมง ออกมาข้างนอกแล้วอากาศก็ติดลบเท่าไหร่ไม่รู้ผมว่าแม่งโคตรหนาว พี่จะไปมันมาแล้ว มันมาแล้ว ทันอยู่ มาเลย เย้ มาเพื่อการนี้ ผมนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็วันนี้มีแชมเปญด้วย ทุกคนมีหมด <laughs> 15 บาท Where's he go? Look at that. Oh. Happy New Year. ลมโคตรแรง มือช้างก่อนเดี๋ยวเขาดูคนตรงนั้นสิ ดูมือเฮ้ยพูดด้วย เอ้ยไม่ใช่ มันมาจาก เพื่อจะบอกว่า ผมไม่ไหวแล้วผมต้องเข้าไปข้างในเพราะว่ามันหนาวมาก มือผมมันกับจุ่มลงไปใน ถังน้ำแข็งนะครับพูดยังไม่จบนะ อยู่ตรงนั้นอยู่อ่ะแต่ว่าแบบ ไม่ไหวแล้วจริงๆดูคนเขาอยู่ข้างนอกกันซะส่วนใหญ่แต่ส่วนผมต้องอยู่ข้างในแล้วเพราะว่า มันหนาวมากครับ ผมรู้จะไปยังไงวะ Look at that. พวกยังอยู่ตรงนั้นเลย ดูทีมงานผมอยู่ข้างในหมดละ Anybody say what's up?
Today is the 99 days we have been on Earth.
January 1st แล้วก็ตีหนึ่ง
From our home, Mars.
สี่กว่าแล้ว
We're gonna take a video shot to.
42 กำลังขับรถ กลับบ้านขับยังไงมาเนี่ย เพื่อนขับให้ เพราะว่าอยากให้เพื่อนขับให้ เพื่อนเขาไม่ได้กินแล้วเราก็กินมานิดนึง แต่เราไม่เป็นไรหรอกให้เพื่อนขับให้เพราะว่าเราไม่สบาย <laughs> เฮ้ยผมจะบอกว่า Happy New Year ทุกคน แล้วผมก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้ ขอโทษด้วยถ้าเกิดมัน ดูเหมือนไม่มีอะไรมันก็ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่าจริงๆเพราะวันนี้ก็ยุ่งๆด้วยแล้วผมก็ เหนื่อยด้วยอะไรหลายอย่าง
Why is funny?
ก็เป็นว่า
Why?
ต้องบอกคำเดิมครับ ไม่รู้จะพูดคำอื่นว่าอะไร โชคดีก็แล้วกัน Happy New Year สวัสดีปีใหม่แล้วเจอกันปีหน้าเจอกันอยู่แล้ว
Has on her hair.
บาย